สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า
อยู่กับคุณพวรรณ นววัฒนทรัพย์นะครับรองประธานกรรมการบริหาร YLG Bullion International ครับสวัสดีครับคุณพวรรณครับ
สวัสดีค่ะ คุณพิชยุทธ์ค่ะ
โอ้แรงขายทำกำไรทองคำรอบนี้ออกมาพอสมควรทีเดียวนะครับ หายไปแล้วสามสิบเหรียญ
ค่ะก็ค่อนข้างเยอะค่ะ
ครับผม
หลักๆน่าจะมาจากเมื่อเช้าเนี่ยทางทางเยนเขาเข้าแทรกแซงเงินเยนนะคะ ทางญี่ปุ่นเข้าแทรกแซงเงินเยน แล้วทำให้นักลงทุนเริ่มเทขายเอ่ออย่างที่เรารู้กันเนี่ย นักลงทุนเนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาหลังจากช่วงที่มีวิกฤตของทั้งยุโรปทั้งอเมริกา นักลงทุนก็จะมาเล่น Swiss currency หลังจาก Swiss currency ถูกแทรกแซง ตอนนี้เขาก็หันกลับมาเล่นเยน ตอนนี้เยนเยนก็ถูกเข้าแทรกแซงอีก เพราะฉะนั้นนักลงทุนก็เทขายทำกำไรกันออกมา อันนี้เป็นปัจจัยหลักที่ทำให้คนก็ขายทองออกมาด้วย แล้วอย่างที่อาทิตย์ที่แล้วดิฉันบอกไว้ก็คือว่าที่พันเจ็ดร้อยห้าสิบมันเป็นแนวต้านใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันเหมือนเป็นแนวต้านจิตวิทยาพอถึงแตะแถวนี้นักลงทุนก็จะเทขายทำกำไรลงมา เราก็มองว่าในในระยะกลางกับระยะยะ ยาวเนี่ยโอกาสที่ทองคำจะปรับตัวขึ้นก็ยังมีอยู่ เพียงแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นการปรับฐาน เพราะฉะนั้นถ้านักลงทุนลงทุนระยะสั้นเนี่ยพันเจ็ดร้อยถ้วนๆแถวนี้ก็เหมาะสมที่จะเข้านะคะ แล้วก็ไปรอขายทำกำไรตรงแถวพันเจ็ดร้อยห้าสิบอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะ
รออีกนิดนึงอีกสักสิบเหรียญโดยประมาณ ค่อยเข้าไปซื้อนะครับ
ค่ะได้ค่ะ ประมาณสักเจ็ดเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยแปดเจ็ดร้อยห้าแถวนั้นก็อมก็น่าจะเข้าได้อะค่ะ
อ๋อ แปลว่าต่ำจากจุดนี้ทยอยซื้อได้เลยเหรอครับคุณพวรรณ
สำหรับวันนี้ต่ำจุดต่ำสุดน่าจะอยู่แถวเจ็ดร้อยเป็นจุดต่ำสุดอะค่ะ
อ่าครับผมคือถ้าเกิดรอได้ก็ลงไปบิดรอลึกหน่อยก็ได้ แต่ว่าไม่น่าไม่น่าจะลงไป
ใช่ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ อีกรอบแล้วเหรอครับคุณพวรรณครับ
อันนั้นน่าจะเป็น error มากกว่า แต่แนวต้านของวันนี้น่าจะอยู่แถวพันเจ็ดร้อยอะค่ะ เป็นหลักๆอะค่ะ
แนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ
ค่ะใช่
แล้วหลังจากนั้นโอกาสระยะสั้นนี้ยังมีโอกาสที่จะกลับมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อีกรอบหนึ่งเลยใช่ไหมครับคุณพร
ก็มีโอกาสที่จะเห็นนะคะ
นานไหมครับ
ก็เรามองว่าหลังจากอาทิตย์นี้เป็นต้นไปเนี่ยเราเชื่อว่าทองคำเนี่ยน่าจะเหวี่ยงวันประมาณสักสามสิบถึงห้าสิบเหรียญต่อวัน
มันจะมีประเด็นอะไรมา drive ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะกลับไปเห็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้เช้าก็น่าจะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ค่ะ
โอ้โหแกว่งมากเลยนะครับคุณพวรรณ
ค่ะ คืออาทิตย์นี้เนี่ยมันมีตัวเลขเยอะมากที่กำลังจะประกาศเข้ามา แล้วก็ตัวเลขสำคัญสำคัญมันมีหลายตัวอย่างพฤหัสจะมีของเอ่อการประกาศของ อี ซี บี ซึ่งจะมา ประกาศแถลงนโยบายของของยุโรปนะคะวันศุกร์ก็ยังมี การการจ้างงานนอกภาคการเกษตรอีกซึ่งตัวนี้ก็ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันเพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้ถ้าเราดูยิบยิบเนี่ยมันมีตัวเลขที่ออกมาค่อนข้างเยอะทุกๆวันเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าอาทิตย์นี้น่าจะมีการเหวี่ยงมากกว่าอาทิตย์ที่แล้วด้วยซ้ำค่ะ
อืมครับผมแล้วก็ยังคงแนะนำเล่นตามกรอบอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
ค่ะก็เชื่อว่าแต่กรอบแต่แต่ละวันอาจจะไม่อาจจะต่างๆกันไปแต่กรอบของวันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ค่ะ
ครับผมมีปัจจัยอะไรจะมาดึงราคาทองคำให้กลับไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์นี้ครับ
คือ หลักๆเราน่าจะมองจากความไม่เชื่อมั่นซึ่ง แถลงเมื่อวันศุกร์ที่แล้วของของทางกรีกซีซีกรีกนะคะซึ่งมีปัญหาเรื่องการทำ haircut ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับเจ้าหนี้ที่เป็นเจ้าหนี้ทั่วไปทีนี้เจ้าหนี้ทั่วไปถ้าโดน haircut งวดนี้แล้วเนี่ยเกิดถึงได้เงินกู้กลับเข้ามาเนี่ยแล้วถ้าจะให้เจ้าหนี้เข้ามาซื้อบอนด์อีกเนี่ยเขาก็คงต้องคิดหนักเพราะว่าการซื้อครั้งที่แล้วถึงจะได้ดอกเบี้ยค่อนข้างสูงแต่การโดน haircut ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เป็น ตัวหนึ่งซึ่งนักลงทุนที่จะเข้ามาลงทุนหรือหรือมาซื้อบอนด์ของกรีกก็ต้องใช้ คิดค่อนข้างเยอะว่าเข้ามาแล้วจะคุ้มกับทุนที่จะลงไหมอันนั้นปัจจัยที่หนึ่ง
ครับ
ปัจจัยที่สองถึงทาง อี ซี บี จะระดมเงินเข้ามาให้ทางกรีกกู้เพิ่มเนี่ยเราไม่รู้ว่ากรีกจะสามารถที่จะชดใช้เงินไอ้ไอ้รอบต่อไปได้ไหมตรงนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งซึ่งถ้านักลงทุนที่จะลงทุนตรงตรงนี้ก็ต้องมองว่า สภาวะของยุโรปเนี่ยเราก็มองว่ายังไม่ดีเท่าไหร่แล้วไม่ใช่กรีกอย่างเดียวมันยังยังมีสเปนมีประเทศอื่นๆอีกซึ่งการจัดการของทางซีกนี้ยังเรามองว่ายังไม่เบ็ดเสร็จยังยังไม่ได้เห็นทรายที่ชัดเจนว่าเออเขาจะช่วยเขาเหมือนกับเป็นการแก้ไขเฉพาะปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนก็มองว่ายังไม่น่าเชื่อมั่นเพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำตอนช่วงนี้เราจะเห็นว่าเอ่อพวกฟาร์มใหญ่ๆก็เริ่มกลับเข้ามาซื้อแล้วนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ทองคำเนี่ยเปอร์เซ็นต์การเหวี่ยงสูงขึ้นกว่าอาทิตย์ก่อนๆที่ผ่านมาค่ะ
ครับ อืมครับผมได้ครับคุณพวันครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ แล้วคุณเองก็ต้องจับตากลยุทธ์แบบระยะสั้นหน่อยนะครับคุณพันบอกว่าช่วงนี้เนี่ยแนวรับแนวต้านแต่ละวันก็ไม่เท่ากันแล้วก็เชื่อว่าราคาทองคำจะยังคงมีความผันผวนมากขึ้นด้วยอย่างวันนี้เองครับให้แนวรับเอาไว้ตั้งแต่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญจนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด เหรียญเลยนะครับทยอยซื้อได้แล้วก็เชื่อว่าแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบในเวลาอันสั้นนี้ด้วยนะครับนี่คือ Gold Outlook by YLG นะครับขณะ